ทุกท่านพร้อมไหมครับ เนื่องจากเดี๋ยวทางท่านประธานน่าจะกำลังเดินทางลงมายังไงเดี๋ยวอาจจะขอแถลงข่าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยยื่นหนังสืออีกครั้งนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกรวมถึงเพื่อนในพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกท่านนะครับที่วันนี้มาแถลงข่าวร่วมกัน2ประเด็นด้วยกันก็คือในการยื่นเรื่องต่อประธานรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญมาตรา236นะที่เราเข้าชื่อกันเพื่อยื่นร้องในเรื่องของให้มีการตรวจสอบนะครับปปช.นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา151นะครับของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับในส่วนของการยื่นนะครับคำร้องนะครับต่อปปช.นะครับที่เรามีการยื่นกันนะครับตอนนี้พรรคฝ่ายค้านนะครับมีการ รวมรายชื่อได้ทั้งหมด145รายชื่อนะครับประกอบไปด้วยพรรคประชาชน143พรรคเป็นธรรม1นะครับแล้วก็สมาชิกวุฒิสภา1นะครับในเนื้อหานะครับของคำร้องตามมาตรา236นะครับวันนี้ที่ได้ยื่นคำร้องประกอบไปด้วยหลักฐานที่เราแนบมาด้วยทั้งหมดนะครับ18รายการนะครับซึ่งผมจะขอไม่ลงรายละเอียดเดี๋ยวได้ส่งเอกสารให้กับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับประกอบไปด้วย3ประเด็นหลักด้วยกันครับประเด็นแรกนะครับเดี๋ยวเชิญท่านแกนรวีนะครับเชิญได้เลยครับ ประเด็นแรกนะครับก็คือในเรื่องของข้อกล่าวหานะครับ5ปปช.และก็อดีตปปช.นะครับต่อกรณีที่ มีมตินะครับยุติ การสืบหาข้อเท็จจริงนะครับของทรัพย์สินนะครับของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับกรณีที่เป็นแหวนเพชรและนาฬิกาหรูนะครับ ในประเด็นที่2ก็คือในประเด็นที่ข้อกล่าวหาต่อปปช.นะครับทั้งหมด9คนนะครับที่ดำรงตำแหน่งในช่วงระหว่างวันที่16มีนาคม2566ถึง23พฤษภาคม2567นะครับซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่เป็นเฉพาะตัวนะครับที่เป็นปปช.ที่ลงมติไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองนะครับที่ไม่มีการเปิดเผยนะครับในรายละเอียดของคดีดังกล่าวนะครับส่วนข้อที่3ก็คือข้อกล่าวหาต่อประธานปปช.นะครับของคุณสุชาติตระกูลเกษมสุขนะครับต่อกรณีคลิปหลุดล่าสุดนะครับที่มีการเข้าพบท่านประธานรัฐสภาพร้อมกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับนี่คือในเรื่องของรายละเอียดโดยสรุปซึ่งผมจะไม่ลงในรายละเอียดนะครับเดี๋ยวถ้าสื่อมวลชนมีข้อซักถามก็ค่อยตอบข้อซักถามอีกหนึ่งครั้ง นะครับส่วนในเรื่องของการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา151นะครับทางพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับเราได้ลงรายชื่อกันทั้งหมด166รายชื่อนะครับประกอบไปด้วยพรรคประชาชน 143 พรรคเป็นธรรม1นะครับพรรคพลังประชารัฐ19และสุดท้ายก็คือไทยสร้างไทย3รายชื่อนะครับ ส่วนรายชื่อของรัฐมนตรีนะครับที่เราจะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับพรรคร่วมฝ่ายค้านขออภิปรายท่านนายกรัฐมนตรีเพียงแต่เพียงผู้เดียวนะครับแต่ทั้งนี้เนื้อหาที่เรามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะครอบคลุมในทุกประเด็นทุกมิตินะครับซึ่งครอบคลุมหลายกระทรวงหลายพรรคร่วมรัฐบาลนะเพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนสบายใจได้นะครับว่าการสวัสดีท่านประธานนะครับ พวกเราจะยื่นญัตตินะครับอภิปรายไม่ไว้วางใจตรวจสอบในทุกๆประเด็นนะครับเพียงแต่ว่าเราเชื่อว่าปัญหานะครับในการบริหารราชการแผ่นดินในวันนี้นะครับเกิดขึ้นจากการจัดตั้งรัฐบาลที่ผ่านมานะครับซึ่ง เป็นในตัวของตัวนายกรัฐมนตรีนะครับที่ขาดภาวะผู้นำไม่สามารถควบคุมเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลได้ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตท่านประธานสักครู่นะครับ ประเด็นที่เราจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับซึ่งอยู่ในญัตตินะครับของการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วซึ่งผมจะไม่อ่านญัตติในวันนี้นะครับเดี๋ยวให้สื่อมวลชนนะครับได้ลองดูในรายละเอียดนะครับตามเอกสารที่เราได้แจกนะครับประเด็นต่างๆยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับเราไม่อาจไว้วางใจนะครับรัฐบาลชุดปัจจุบันให้บริหารราชการแผ่นดินได้เพราะตัวนายกรัฐมนตรีนะครับขาดคุณสมบัติขาดความรู้ความสามารถขาดเจตจำนงที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนไม่มีความรับผิดชอบต่อการเป็นนายกรัฐมนตรี การบริหารเศรษฐกิจล้มเหลวนะครับ GDP ของประเทศเติบโตเกือบรั้งท้ายในกลุ่มประเทศอาเซียน มีการแต่งตั้งบุคคลที่เขาขอมาให้มาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรี ขาดภาวะผู้นำในการบังคับบัญชานะครับผู้ใต้บังคับบัญชา ยอมให้ผู้ใต้บังคับบัญชามีอำนาจเหนือตนรวมถึงมีการที่ยินยอมนะครับให้ผู้เป็นบิดานะครับสามารถชักนำจูงใจนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหารราชการแผ่นดินได้ รวมถึงมีประเด็นในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับนี่คือเนื้อหาในส่วนคร่าวๆนะครับที่อยู่ในกรอบของญัตติการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันนี้นะครับซึ่งอย่างที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับวันนี้เราเชื่อว่าทุกๆปัญหานั้น นะครับเกิดจากตัว นายกรัฐมนตรีเองที่ไม่สามารถควบคุมเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลได้และเกิดจากการจัดตั้งรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วแบบนี้จึงเป็นที่มาที่พรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับเราเล็งเห็นว่าไม่มีประโยชน์ที่จะอภิปรายรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลนะครับเราควรที่จะอภิปรายที่ตัวนายกรัฐมนตรีเพียงแต่เพียงผู้เดียวเพราะปัญหาทั้งหมดนั้นอยู่ที่ตัวนายกรัฐมนตรีที่จะต้องเป็นผู้ตอบชี้แจงคนเดียวเท่านั้นครับ นี่ก็เป็นส่วนที่อยู่ในกรอบญัตตินะครับแล้ววันนี้เรายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกเพียงคนเดียวเท่านั้นนะก็จบเนื้อหาสาระในการแถลงข่าววันนี้นะครับเดี๋ยวยังไงอาจจะขอยื่นหนังสือกับท่านประธานก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าสื่อมวลชนมีคำถามก็เดี๋ยวค่อยให้สื่อมวลชนตั้งคำถามอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ครับวันนี้ก็ท่านผู้นำฝ่ายค้าน และก็พรรคร่วมฝ่ายค้าน ได้ยื่นญัตติ อภิปราย ไม่ไว้วางใจให้รัฐบาล มาถึง ประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ซึ่งผมในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎร ก็จะนำญัตตินี้นะครับไปให้เจ้าหน้าที่ ตรวจสอบ ตามระเบียบข้อบังคับนะครับคือเรื่องรายชื่อ แล้วก็ตัวญัตติ และต้องแจ้งให้กับผู้นำฝ่ายค้านภายใน7วันนะครับว่าได้รับเรียบร้อยตรวจแก้ไขถ้ามีอะไรประเด็น ที่ต้องแก้ไขบ้าง ก็จะแจ้งภายใน7วัน ให้แก้ไขไปตาม ระเบียบและข้อบังคับ ส่วน หลังจากนั้น ทางประธานสภาผู้แทนราษฎร ก็จะส่งญัตติที่ตรวจสอบไปแล้วนี้ไปให้รัฐบาล นะโดยปกติรัฐบาลก็จะเป็นผู้กำหนดว่าพร้อมเมื่อไหร่ แต่คราวนี้รัฐบาล ได้ส่งผู้แทนรัฐมนตรีมณพรได้แจ้งแล้วก็ทางรัฐบาลได้หารือแล้วนะครับพร้อม ที่จะให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันที่ 24 มีนาคม 2568 ส่วนจะใช้เวลาอย่างไร ก็เดี๋ยวทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็เพราะรัฐบาลเป็นผู้กำหนดเท่านั้น ส่วนว่าระยะเวลาของการอภิปรายเนี่ยเป็นเรื่องที่ ผู้นำฝ่ายค้านกับวิปฝ่ายรัฐบาลก็จะตกลงกัน ภายใต้กรอบของข้อบังคับและประเพณี ที่เคยปฏิบัติ ซึ่งเรื่องกรอบกำหนดเวลาเนี่ยผมก็จะมอบให้ท่านรองประธานสภาคนที่หนึ่ง ท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเป็นประธานในที่ประชุมก็เหมือนทุกครั้งครับก็ถ้าเป็นการประชุม ของสภาผู้แทนราษฎรก็จะมอบให้รองประธานสภาคนที่หนึ่งแต่ถ้ามีปัญหาอะไร รองประธานสภาก็จะไปหารือกับประธานสภาอีกครั้งหนึ่ง ผมก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการดำเนินการ อภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 151 นี้ ก็จะเป็นไปด้วยดี เป็นประโยชน์ให้กับ ประชาชน นะครับ ทุกท่านเป็นอย่างดีและได้ประโยชน์กับทุกฝ่ายประชาชนและประเทศชาติต้องได้ประโยชน์จากการอภิปรายในคราวนี้ครับขอขอบคุณนะครับ เดี๋ยวท่านผู้นำจะ แถลงเพิ่มเติมสื่อจะซักถามอะไรเป็นหน้าที่ของผู้นำฝ่ายค้าน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับก็ขอบคุณท่านประธานรัฐสภานะครับก็เข้าช่วงตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนนะครับเชิญได้เลยครับ เราตั้งใจที่จะอภิปรายนายกคนเดียวมาแต่แรกนะครับส่วนกระแสข่าวที่เกิดขึ้นช่วงเมื่อวานว่าข้อสอบรั่วก็เป็นเพียงกระแสข่าวไม่ใช่ข้อเท็จจริงครับ ครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องการวิเคราะห์ทางการเมืองไม่ว่าเราจะ ดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับก็จะมีการวิเคราะห์อีกด้านหนึ่งเสมอนะครับผมขอให้ติดตามในเรื่องของเนื้อหาในการอภิปราย นะครับก็อย่างที่ผมได้นำเรียนได้แถลงไปเมื่อสักครู่ว่าเราแถลงครอบคลุมนะครับทุกๆประเด็นและก็เกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงหลายพรรคร่วมรัฐบาลนะเพราะนั้นเนื้อหาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเราอภิปรายอย่างตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริง นะครับเพียงแต่ว่าการลงยติ นะครับลงมตินะครับไม่ไว้วางใจเนี่ยเรายื่นต่อตัวนายกคนเดียวนะเพราะเราเชื่อว่าสาเหตุของปัญหาทั้งหมดที่เป็นปัญหาในการบริหารราชการแผ่นดินในปัจจุบันเนี่ยเกิดจากการจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้นะครับแล้วก็เกิดจากตัวนายกรัฐมนตรีที่ไม่สามารถที่จะผลักดันตามเจตจำนงประชาชนได้นะครับ ประเด็นอยากให้ติดตามนะครับประเด็นเราเนี่ยโฟกัสแน่นอนนะครับเป็นประเด็นที่เจาะจงแล้วก็มีหลายๆอย่างมีหลักฐานที่ค่อนข้างชี้ชัดนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนที่เราอภิปรายเนี่ยก็อยากให้ดูที่ตัวเนื้อหา นะครับส่วนการลงมติไม่ไว้วางใจไปที่ตัวนายกเพียงคนเดียวเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนได้เห็นปัญหาจริงๆของรัฐบาลชุดนี้มากกว่า นะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการบริหารราชการแผ่นดินที่ล้มเหลวในปัจจุบันเกิดจากตัวนายกคนเดียวเท่านั้นครับ แน่นอนครับตัวผมก็เชื่อมั่นในพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับทุกพรรคที่เตรียมเนื้อหามาเป็นอย่างดีนะครับรวมถึงในส่วนของพรรคประชาชนเองเราก็เตรียมเนื้อหามาได้อย่างดีเยี่ยมเช่นเดียวกันครับ ครับลองดูที่ตัวเนื้อหาในญัตตินะครับจริงๆค่อนข้างครอบคลุมในหลายๆประเด็นนะครับเพราะนั้นเนี่ยในการอภิปรายผมอยากให้แยกการอภิปรายกับการลงมติแยกกันการอภิปรายเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าตามกรอบญัตติที่พวกเราได้เสนอไปเนี่ยสะท้อนปัญหาทุกอย่างของรัฐบาลแล้วอภิปรายได้ครอบคลุมแน่นอนนะครับส่วนการลงมติเนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่ตัวนายกนะครับส่วนถามว่าประเด็นทางการเมืองเหมือนเราจะไปขัดแย้งอะไรกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่านะครับผมไม่อยากให้มองในแบบนั้นเราตรวจสอบทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาและเป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลสื่อสารมาตลอดตั้งแต่การตั้งรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วนะว่าการตั้งรัฐบาลแบบนี้จะไม่สามารถผลักดันเจตจำนงของประชาชนได้นะเพียงแต่ว่าเป็นการตั้งรัฐบาลที่ใช้ในการต่อรองผลประโยชน์กันทางการเมืองการตั้งรัฐมนตรีเป็นการตั้งรัฐมนตรีแบบที่คุณขอมาไม่ได้ตั้งรัฐมนตรีตามที่มีความรู้ความสามารถนะเพราะนั้นถ้าดูจากสาเหตุแบบนี้ที่เราพูดไว้ตั้งแต่ตอนจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเพราะนั้นการลงมติไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ก็ต้องพุ่งเป้ากลับไปที่ตัวนายกรัฐมนตรีว่าท่านเองเป็นผู้นำของรัฐบาลที่แท้จริงหรือเปล่าสามารถควบคุมเสียงของรัฐบาลได้จริงหรือเปล่าครับ ในตัวญัตติมีการเขียนไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็อยู่ที่ทางท่านประธานเองนะครับว่าพิจารณาตัวญัตติแล้วรวมถึงเจ้าหน้าที่ของสภานะให้ได้ตรวจสอบแล้วซึ่งผมเชื่อว่าไม่ได้ขัดต่อข้อบังคับใดๆนะถ้าบรรจุญัตติได้ตามนี้นะครับซึ่งเราก็ยืนยันว่าเราอยากให้มีการบรรจุญัตติได้ตามนี้แปลว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็จะสามารถพูดถึงคุณทักษิณได้ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของประเทศในปัจจุบันครับ
การเตรียมการอภิปรายนายกของเราจะเตรียมการร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้าน
เรื่องนี้มีการหารือมาโดยตลอดนะครับที่มีการนัดทานข้าวกันนัดประชุมกันระหว่างพรรคร่วมฝ่ายค้านอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะครับมีการหารือในเรื่องของการอภิปรายโดยใช้ยุทธศาสตร์แบบนี้มาโดยตลอดนะครับว่าปัญหาที่แท้จริงของรัฐบาลชุดนี้อยู่ที่ตัวนายกรัฐมนตรีครับ
แต่ว่าญัตติที่ออกมานี่ก็คือไม่ใช่ของจริงใช่ไหมครับเพราะว่ามีหลุดมาเป็นไฟล์หรือว่ามีชื่อรัฐมนตรี10 คนอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่แน่ใจว่าทางนักข่าวได้ข่าวได้ข้อมูลจากไหนนะครับแต่วันนี้ข้อเท็จจริงก็เปิดเผยแล้วตามที่เราได้ยื่นญัตติได้แถลงข่าวในวันนี้นะครับ ในเรื่องของกระบวนการปกติในสภาก็เป็นในเรื่องของการลงมติไม่ไว้วางใจก่อนนะครับแต่แน่นอนที่สุดการอภิปรายทุกครั้งย่อมนำมาสู่การดำเนินการอย่างอื่นได้นะครับอย่างที่ในอดีตพรรคก้าวไกลก็เคยยื่นต่อคุณศักดิ์สยามนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้เนื้อหาครอบคลุมหลายกระทรวงหลายพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งสามารถนำมาสู่การตรวจสอบอื่นๆเพิ่มเติมได้ในอนาคตครับ
การลงมติเนี่ยก็จะลงมติ ท่านนายกคนเดียว คิดว่าผลคะแนนที่ออกมาเนี่ยสะท้อนอะไร
ครับ มองในเชิงการเมืองนะครับมุมหนึ่งก็เป็นสิ่งที่จะได้พิสูจน์นะครับว่าตัวนายกสามารถควบคุมเสียงพรรคร่วมรัฐบาลได้มากน้อยขนาดไหนการลงมติพุ่งเป้าไปที่ตัวนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียวแน่นอนที่สุดถ้าประเมินในทางการเมืองแปลว่าเกิดแรงกระเพื่อมในฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนคะแนนเสียงนะที่จะลงมติไว้วางใจต่อตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยขาดไปเพียง1คะแนนเสียงสำหรับผมก็คิดว่าเป็นเสียงสะท้อนที่สำคัญนะว่าตัวนายกเองไม่สามารถควบคุมเสียงรัฐบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ถ้าไม่นับคะแนนเสียงของตัวรัฐมนตรีแต่ละคนที่เคย
ในการบริหารหมายถึงตัวนายกใช่ไหมครับ
ตัวรัฐมนตรีแต่ละคนถ้า อย่างเช่น อย่างคุณทวีตรวจสอบสถิติเองท่านนายกที่เขาเคยสั่งไป จะได้มีการพูดถึง
มีครับในกรอบญัตติที่วันนี้ได้ยื่นนะครับมีการพูดถึงในเรื่องของการไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้นะเพราะฉะนั้นดูที่ตัวกรอบญัตติเป็นหลักอย่างที่ผมได้บอกว่าการลงมติกับการอภิปรายนะครับต้องแยกกันการอภิปรายต้องอยู่ในกรอบญัตติซึ่งกรอบญัตติเราเขียนเนื้อหาครอบคลุมทุกมิตินะครับแล้วก็ทุกประเด็นที่เป็นปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นการอภิปรายเราสามารถอภิปรายได้ทุกประเด็นนะเพียงแต่ว่าปัญหาทุกอย่างยึดโยงกลับมาที่ตัวนายกรัฐมนตรีเพราะว่าขาดในส่วนของการผลักดันเจตจำนงของประชาชนขาดในส่วนของการควบคุมเสียงรัฐบาลนะเพราะนั้นเมื่อมีการอภิปรายมีการนำเสนอข้อมูลนะที่เป็นปัญหาเป็นการทุจริตคอร์รัปชันนะของรัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยเราย่อมที่จะสามารถต่อยอดนะครับหรือนำหลักฐานที่มีการอภิปรายเปิดเผยในสภาได้เนี่ยไปยื่นดำเนินการอื่นๆต่อไปในอนาคตได้อย่างที่ผมได้นำเรียนว่าก่อนหน้านี้กรณีของคุณศักดิ์สยามก็เป็นตัวอย่างหนึ่งครับ
มันจะไม่เป็นการเปิดช่องให้ฝ่ายรัฐบาลออกรัฐบาลข้อเสียงเวลาน้อยลง เพราะว่า
เรื่องนี้อย่างที่ผมได้บอกนะครับว่ากรอบญัตติเนี่ยครอบคลุมหลายๆประเด็นนะครับแล้วเราก็ไม่อยากจะให้รัฐบาลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยเอาข้ออ้างนี้มาลดกรอบระยะเวลาที่ผ่านมานะครับการอภิปรายในสภาชุดที่แล้วนะครับเราก็อภิปรายกันอย่างต่ำประมาณ4วันนะเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยให้กรอบระยะเวลามากยิ่งตัวนายกนะครับมีระยะเวลาในการให้พรรคฝ่ายค้านได้ซักฟอกมากตัวนายกก็ยิ่งมีโอกาสมากในการแสดงความเป็นผู้นำของตัวเองครับ
การอภิปรายครั้งนี้ค่ะตั้งเป้าถึงการ
ก็เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับที่มีพรรคฝ่ายค้านนะครับอภิปรายตัวนายกเพียงคนเดียวนะครับและหลังจากที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็มีการเกิดการยุบสภานะครับแต่สำหรับการบริบทในปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่สามารถตอบแทนรัฐบาลได้แต่พวกเราเชื่อว่าเนื้อหานะครับที่พวกเราเตรียมมานะครับเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับแล้วก็พุ่งเป้านะครับไปที่ความผิดของรัฐมนตรีหลายๆคนรวมถึงตัวนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ
แสดงว่าหลักฐานที่มีนี้เป็นการชี้ชัดถึงการทุจริต
มีหลักฐานที่ชี้ชัดให้เห็นถึงการขาดคุณสมบัติของการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีหรือตัวนายกรัฐมนตรีเองครับ
ท่านนายกต้องมาศึกษาเรื่องของ
ครับก็เป็นเรื่องดีที่นายกเดินทางมาสภานะครับถ้ามาตอบกระทู้ด้วยตนเองก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีการตอบกระทู้ในสภาหรือไม่ครับ ครับก็ถ้ามาผมก็คิดว่าประชาชนก็คาดหวังอยากจะให้นายกมาลองตอบคำถามตอบกระทู้ในสภาดูสักครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งครับ
การมาของที่แต่ มองว่าเป็นการ ร่วมรัฐบาล
ไม่อะไรนะฮะไม่กตัญญูไม่
เป็นการกตัญญูต่อพรรคร่วมไม่อภิปราย
อ๋อ จริงๆอย่างที่ผมได้บอกนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับตัวพรรคร่วมฝ่ายค้านเรามองที่ตัวเนื้อหาเป็นหลักนะครับแต่ว่าที่เราตัดสินใจยื่นอภิปรายตัวนายกเพียงคนเดียวเพราะอย่างที่บอกไปแล้วว่ารากเหง้าของปัญหาทั้งหมดนะครับอยู่ที่การจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้นะครับอยู่ที่ตัวนายกไม่สามารถควบคุมเสียงฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลได้เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินว่ามีการต่อรองกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคฝ่ายค้านในการแลกเนื้อหากันทำให้เราไม่สามารถที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคร่วมพรรคอื่นหรือเปล่าเนี่ยผมอยากให้มองที่ตัวเนื้อหาการอภิปรายนะครับเดี๋ยวดูที่ตัวเนื้อหาการอภิปรายจะเห็นนะครับว่าพวกเราเนี่ยดำเนินการทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาครับ
ในการอภิปรายก็จะมีการเอ่ยชื่อรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ
เดี๋ยวดูที่การอภิปรายดีกว่าครับก็เราจะเห็นว่าตัวเนื้อหาทุกอย่างนะครับอยู่ตามกรอบญัตติแน่นอนนะครับแล้วก็คิดว่าถ้ามีการเกี่ยวข้องกับบุคคลใดในรัฐบาลนะครับก็อาจจะต้องมีการเอ่ยชื่อก็เป็นเรื่องปกติครับ ได้ครับได้ครับซึ่งเราเองก็จะพยายามควบคุมเนื้อหาในการอภิปรายอย่างไรก็ตามเรามองว่าปัญหาณตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ตัวนายกรัฐมนตรีเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ ก็มีหลายๆท่านครับก็รายละเอียดนะครับถึงตัวเนื้อหาแล้วก็ตัวผู้อภิปรายอาจจะยังเปิดเผยไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอติดตามวันอภิปรายจริงดีกว่าครับ ครับขอบคุณครับ
พี่อ้วกพี่อ้วกพี่อ้วกข้างนอกมี รถระวังระวัง
ใช่ครับ ข้างนอกมีห้องน้ำ